กลับมาอีกครั้ง ThailandMilitaryForce วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผู้ชมของเรา นั่นคือสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ของประเทศไทย เพราะเมื่อเราพูดถึงพลังทางอากาศ เรากำลังพูดถึงกระดูกสันหลังของความมั่นคง ศักดิ์ศรีและอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการลงทุนกับกองทัพอากาศ และฝูงบินรบก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความทันสมัยและความสมดุลในภูมิภาคมาโดยตลอด ตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยพึ่งพาเครื่องบินจากตะวันตกเป็นหลัก โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาและสวีเดน พร้อมด้วยเครื่องบินฝึกจากยุโรปบางส่วน และการผสมผสานนี้ได้สร้างเรื่องราวที่น่าสนใจในแง่สมรรถนะ ความสามารถและที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการดูแลเครื่องบินรบเหล่านี้ให้อยู่บนท้องฟ้า เพื่อเข้าใจสมรรถนะของเครื่องบินรบไทยในปัจจุบัน เราเริ่มจาก F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินรุ่นนี้คือกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทย และถูกส่งมอบมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน แต่ด้วยการปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทำให้ยังคงมีประสิทธิภาพสูง F สิบหก มีชื่อเสียงระดับโลกเรื่องความคล่องตัว เรดาร์ที่ทรงพลังและความสามารถรบหลายรูปแบบในบริบทของไทย F สิบหก ทำหน้าที่ทั้งป้องกันภัยทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินและแม้กระทั่งโจมตีทางทะเลความคล่องตัวของ Falcon ทำให้สามารถต่อสู้ในระยะประชิดได้ ในขณะที่ระบบโจมตีแม่นยำก็ทำให้โจมตีเป้าหมายได้อย่างถูกต้องในระยะไกล อย่างไรก็ตามสมรรถนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่อายุการใช้งานก็สำคัญเช่นกัน และเครื่อง F สิบหก ของไทยหลายลำก็กำลังเข้าสู่ช่วงปลายอายุการใช้งาน อีกหนึ่งกำลังสำคัญคือ JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนเครื่องบินรบขนาดเล็กแต่มากด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย มาพร้อมเรดาร์ที่ก้าวหน้าระบบอวิโอนิกดิจิทัลและความสามารถในการใช้อาวุธสมัยใหม่ สมรรถนะของ Gripen ในกองทัพไทยได้รับคำชมในด้านความคุ้มค่าและระบบที่ล้ำสมัยซึ่งช่วยให้การฝึกและการปฏิบัติการมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบขนาดใหญ่ Gripen มีต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำกว่าเตรียมพร้อมปฏิบัติการได้เร็วกว่า และต้องการโครงสร้างสนับสนุนน้อยกว่า นี่คือข้อได้เปรียบสำคัญเมื่อพูดถึงต้นทุนระยะยาว ในด้านสมรรถนะเชิงยุทธวิธีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วหรือจำนวนอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับสงครามเครือข่ายข้อมูล ประเทศไทยได้ทำงานร่วมกับสวีเดนเพื่อเชื่อมระบบ Gripen เข้ากับเรดาร์ภาคพื้นและเครื่องบินซาบสามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู และ C ซึ่งทำให้กองทัพอากาศไทยมีระบบเครือข่ายขนาดเล็กที่คล้ายกับมหาอำนาจทางทหาร สิ่งนี้เพิ่มขีดความสามารถของ Gripen แม้จะมีจำนวนไม่มากแต่สามารถรบได้ด้วยความได้เปรียบด้านข้อมูล สำหรับ Alpha Jet และ แอล สามสิบเก้า Albatros แม้จะไม่ใช่เครื่องบินรบแนวหน้า แต่มีบทบาทสำคัญในด้านการฝึกและภารกิจโจมตีเบา เครื่องบินเหล่านี้มีราคาถูกกว่า เรียบง่ายกว่าและช่วยให้ทหารอากาศไทยสะสมประสบการณ์การบินก่อนที่จะไปสู่เครื่องบินสมรรถนะสูง และยังสามารถใช้ในภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดินหรือปราบปรามการก่อความไม่สงบได้แม้จะมีสมรรถนะด้อยกว่า F สิบหก หรือ Gripen ก็ตาม เมื่อพูดถึงราคาเครื่องบินรบไม่ได้แพงแค่ตอนซื้อ แต่ยังมีค่าใช้จ่ายมหาศาลในการปฏิบัติการและการซ่อมบำรุง F สิบหก มีต้นทุนการซื้อหลายสิบล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง แต่ค่าใช้จ่ายจริงอยู่ที่การอัปเกรดและบำรุงรักษา ซึ่งรวมกันแล้วอาจเทียบเท่ากับการซื้อใหม่ Gripen มีราคาซื้อสูงเช่นกันราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่มีข้อดีคือค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของ F สิบหก และต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินอย่าง F สิบห้า หรือ F สามสิบห้า ทำให้ประหยัดในระยะยาว รัฐบาลไทยยังให้ความสนใจกับ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จากสหรัฐซึ่งถือเป็นเครื่องบินล่องหนที่ทันสมัยที่สุดในโลก สมรรถนะของมันเหนือชั้นทั้งในด้านเรดาร์ล่องหน เซ็นเซอร์ขั้นสูงและความสามารถในการทำสงครามสมัยใหม่ แต่ปัญหาคือราคาที่สูงลิ่วเครื่อง F สามสิบห้า หนึ่งลำมีราคามากกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์ และต้นทุนการปฏิบัติการต่อชั่วโมงบินก็สูงกว่า F สิบหก และ Gripen หลายเท่าซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วอาจเป็นภาระเกินไป หากเปรียบเทียบกันตรงๆ F สิบหก มอบความน่าเชื่อถือและความอเนกประสงค์ Gripen ให้ความทันสมัยและความคุ้มค่าส่วน F สามสิบห้า มีสมรรถนะล้ำหน้าเหนือใครแต่แลกมาด้วยราคามหาศาลดังนั้นคำถามสำคัญสำหรับประเทศไทยไม่ใช่ว่าเครื่องบินรุ่นใดดีที่สุด แต่รุ่นใดเหมาะสมกับกลยุทธ์งบประมาณและการปฏิบัติการของประเทศมากที่สุด เมื่อมองไปรอบภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังแข่งขันกันด้านกองทัพอากาศ สิงคโปร์มี F สิบห้า และกำลังจะได้ F สามสิบห้า มาเลเซียมี เอส ยู สามสิบ เวียดนามใช้เครื่องบินรัสเซีย อินโดนีเซียกำลังซื้อราเฟลและ F สิบห้า ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ไทยจำเป็นต้องรักษาสมดุลระหว่างสมรรถนะและความสามารถในการจ่าย ปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือการฝึกและการบำรุงรักษา เพราะสมรรถนะของเครื่องบินจะขึ้นอยู่กับนักบินและการดูแลเครื่องบิน กองทัพอากาศไทยลงทุนมากในการฝึกนักบินทั้งในประเทศและกับพันธมิตรต่างชาติ Gripen มีระบบจำลองการบินที่ทันสมัยทำให้นักบินฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดกว่าการบินจริง สุดท้ายเรื่องราคาไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเลขการซื้อ แต่รวมถึงระบบอะไหล่และ supply chain F สิบหก มีข้อดีเพราะใช้งานกันทั่วโลกทำให้หาอะไหล่ได้ง่าย และราคาถูกกว่า Gripen พึ่งพาสวีเดนและยุโรปส่วน F สามสิบห้า จะทำให้ไทยผูกพันกับระบบของสหรัฐมากขึ้น ซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อจำกัด ดังนั้นเมื่อเราทบทวนสมรรถนะและราคาของเครื่องบินรบไทย จะเห็นภาพที่ซับซ้อน F สิบหก ยังคงใช้งานได้แต่ใกล้หมดอายุ Gripen มีสมดุลที่ดีระหว่างสมรรถนะและราคา ส่วน F สามสิบห้า แม้ล้ำสมัยแต่ราคาอาจไม่เหมาะสมสำหรับจำนวนมาก กลยุทธ์ของไทยอาจเป็นการผสมผสาน เช่นคงไว้บางส่วนของ F สิบหก ขยายฝูง Gripen และซื้อ F สามสิบห้า จำนวนเล็กน้อยสำหรับภารกิจเฉพาะ สิ่งนี้จะทำให้ไทยยังคงมีกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งในราคาที่เอื้อมถึง พร้อมก้าวเข้าสู่ยุคเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า เรื่องราวของเครื่องบินรบไทยจึงไม่ใช่เพียงการรีวิวด้านทหาร แต่ยังสะท้อนถึงการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ระหว่างต้นทุนกับสมรรถนะ และจะเป็นสิ่งที่น่าติดตามว่าประเทศไทยจะเลือกพึ่งพา Gripen ต่อไปลงทุนกับ F สามสิบห้า อย่างจริงจังหรือหันไปหาตลาดใหม่ในอนาคต